F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาตอนนี้คือห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบสี่นาทีนะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ปิดท้ายกันที่คนไม่คุยค่ะก่อนหน้านั้น ในวันที่เราต้องไกลห่างมันก็คงจะมีบ้างกับคุณผู้ฟังที่เราจะคิดถึงใครสักคนหนึ่งเวลาที่เราห่าง แต่บางครั้งห่างแต่กายนะคะ ใจเราใกล้แต่บางคน ตัวติดจะแต่ใจไปอยู่นู่น เอาแน่ไม่ได้กายหยาบอยู่นี่ แต่ใจไม่มีมันก็เท่านั้น โอ้โหเป็นไงล่ะ นี่มันจะนั่งร้องไห้อยู่แล้วก่อนหน้านั้นนั่งโง่ๆริมทะเลนะคะ ใช่หรือเปล่าสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากฟังแล้วเริ่มต้นกับปล่อยให้เวลาห้าโมงเย็นกว่าๆกับแสงแดดอ่อนๆแบบนี้ ที่มีความรู้สึกว่าหลายคนคุณผู้ฟังก็ส่งข้อความมาว่า แดดมันแรงมากเลยค่ะพี่ ก็จริงค่ะ แต่ตอนนี้น่าจะพอเบาๆแล้วล่ะมั้ง หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ฟังเหรอ ฟัง แต่ว่าอาจจะยุ่งมากซะจนไม่ได้แบบ ส่งข้อความมานะ ด้วยความยินดีค่ะคุณผู้ฟัง แค่รู้ว่าคุณผู้ฟังปลอดภัยสบายดีและฟังอยู่ อ่ะ ก็ขอบคุณแล้ว มีหลายเรื่องที่เราต้องคุยกัน แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะคะ มาถึงเรื่องที่เราเตือนกันทุกวันก่อนดีกว่า เรื่องของการออมกับคุณผู้ฟัง ในช่วงทุกวันนี้ เราได้ยินเรื่องของเศรษฐกิจ เราได้ยินเรื่องของค่าเงินเฟ้อ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งที่มันก็ถ้าทำได้เราควรจะมีการเก็บออมจริงๆนะ แล้วเราจะเห็นเลยว่า พอมันมีอะไรเกิดขึ้นการที่เราได้ออมมันก็มีตัวช่วยนะ และสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะชวนออมก็คือธนาคารออมสินค่ะ ร่วมส่งเสริมการออมให้คุณได้ออมเงินแบบ happy เงินต้นอยู่ครบ ได้รับดอกเบี้ยและเงินรางวัลเต็มๆนะคะ ถ้าคุณเป็นคนชอบเสี่ยงอยู่แล้วมามะ เสี่ยงทางนี้ไม่เสียภาษี ถูกกฎหมายเป๊ะๆ มีรัฐบาลเป็นประกันกับสลากออมสินสองปีในแบบสลาก แล้วก็แบบดิจิทัล มีทั้งใบสลากและแบบแบบดิจิทัลเลยนะคะ เริ่มต้นฝากได้เลย คุณจะฝากที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ เมื่อไหร่ที่คุณถูกรางวัลที่หนึ่งเขาเพิ่มเงินรางวัลเป็นสิบล้านบาท เพิ่มเงินรางวัลเลขท้ายสี่ตัว และเพิ่มดอกเบี้ยสูงขึ้นด้วยนะคะ รับฝากไปแล้วเริ่มตั้งแต่ สิบสอง ตุลาค่ะ ง่ายๆคุณผู้ฟังผ่านธนาคารออมสินทุกสาขา หรือถ้าคุณใช้แอป ไมโม สีชมพูชมพูนะคะ คุณเข้าไปแล้วคุณก็ลองกดเข้าไปดู คุณโหลดแอปใช่ไหม แน่นอนในการโหลดแอปคุณจะต้องใส่บัตรประชาชนเข้าไปด้วย อันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่มันจะทำให้มันเป็นการยืนยันตัวตนของคุณ และอย่าลืมนะคะ การออมไม่ได้แปลว่าจะต้องเริ่มที่ เป็นหมื่นนะคุณผู้ฟัง หลักร้อยก็ได้ หลักสิบทำอะไรก็ได้ ขอให้เริ่มออม บางครั้งเราไปคิดการใหญ่ว่า การออมคือต้องมีเงินตั้งเท่านี้ ไม่จำเป็น เริ่มก่อน ทำทีละเล็กทีละน้อย ทำให้มันเคยชินกับการเก็บอะคุณผู้ฟัง เอาว่ามัน มันก็พอช่วยได้ มันก็ออมได้นะ แล้วมันจะงอกเงยเป็นประโยชน์ วันนี้มันอาจจะยังดูเหมือนไม่เห็นอะไร แต่วันหนึ่งมันก็จะงอกกลับคืนมานะคะ แล้วเราบอกคุณผู้ฟังเอาไว้ว่าอ้อมถามคำถามไปแล้วว่าคุณเป็นคนเป็นที่รักของยุงหรือเปล่า บางคนบอกว่าเป็นที่รักของยุงเวลาสระผมเสร็จ บางคนบอกว่าหนูชอบเหงื่อออกอะ ถามว่าคนแบบไหนที่ยุงจะเอ็นดูเหลือเกิน ยุงจะเลือกกัดคนตามกรุ๊ปเลือดหรือเปล่า แล้วแต่นะคะคุณผู้ฟังมันก็มีหลายชุดความเชื่อ เขาบอกว่ากรุ๊ปเลือดที่ยุงโปรดปราน จากการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติของอเมริกา พบว่าคนที่มีเลือดกรุ๊ป โอ จะดึงดูดยุงให้บินเข้าไปหาได้มากที่สุด และตามด้วยกรุ๊ป เอ อู้หูฮู happy เป็นที่รักของยุงอ่ะดีกว่าไม่มีใครรักเหรอไม่ใช่ อ่ะแต่ก็แค่ปัดก็พอ ยุงก็มีช่วงชีวิตอยู่แค่เจ็ดวันไปตีอะไร แต่พี่ถามกวมกวมบอกว่าฉันไม่ได้ฉันต้องตีตั้งแต่ฉันป่วยเพราะยุงฉันก็ไม่ไหว เลือกกัดบางคนบอกว่าตามกลิ่นเหงื่อบางคนอ่ะ ทำไมหนูถึงถูกยุงกัด เหงื่ออาจจะมีกลิ่นของกรดแลคติก กรดยูริกหรือแอมโมเนียและสารอื่นๆที่ขับออกมา ซึ่งพอเขาได้กลิ่นเขาก็จะบินเข้าหาอ่าคุณก็จะมีเสน่ห์กับยุงไป หรือเขาอาจจะเลือกกัดคุณ เพราะปริมาณของแบคทีเรียก็ได้ มันมีงานบางวิจัยบอกว่า ชนิดและปริมาณของแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหนังมนุษย์ จะดึงดูดยุงได้เช่นกัน ให้ลองสังเกตดูสิคะ คนที่ยังไม่อาบน้ำมักจะโดนยุงกัดมากกว่าคนที่อาบน้ำแล้ว อ่า งั้นเราก็ต้องอาบน้ำ แต่ช่วงนี้เราถึงไม่ค่อยโดนยุงกัดมาก เพราะว่าตั้งแต่มีโควิดเข้ามาจะขยันอาบน้ำกลับบ้านแล้วไม่เคยดองเลย เลือดกัดไอ้เลือกกัดตามอุณหภูมิร่างกาย จริงหรือไม่ไม่รู้ แต่ก็บอกว่าเท่าที่สังเกต ยุงจะชอบกัดคนที่มีอุณหภูมิร่างกายสูง เพราะยุงอยู่ในที่อุณหภูมิสูงได้ดีกว่าอุณหภูมิต่ำ ช่วงฤดูร้อน ยุงจึงมักชุกชุมกว่าฤดูหนาว จริงหรือไม่ไปสังเกตเอา ว่าคุณคิดว่ายุงจะรักคุณหรือดึงคุณจะดึงดูดยุงในช่วงเวลาไหน แต่ที่ชอบคือ ยุงอาจจะเลือกกัดตามคนที่ดื่มเบียร์ <laughs> มีการศึกษาพบว่าเบียร์ขนาดแค่ สิบสอง ออนซ์เพียงขวดเดียว ทำให้ คนดึงดูดยุงได้มากขึ้น เพราะปริมาณของเอทานอลที่ขับออกทางเหงื่อทำให้อุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้น มันก็ทำอุณหภูมิมันสูงไง ก็จะเป็นเหมือนข้อเมื่อกี้ใช่ไหมอ๋อ แม่ก็เรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย อันนี้น้ำเปลี่ยนอุณหภูมิ หรืออาจจะเลือกกัดตามคนที่ท้อง มีการศึกษาพบนะคะ บอกว่าคนท้องจะดึงดูดยุงกัดมากกว่าคนประเภทอื่นประมาณสองเท่า ซึ่งน่าจะเป็นผลมาจากการหายใจที่นำเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในปริมาณเยอะกว่าคนอื่นนิดนึง และร่างกายของคนท้องก็จะอุ่นกว่าคนทั่วไปอีกสักนิดหนึ่งด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ท้องก็อาจจะต้องระวังร่างกายเป็นพิเศษนิดหน่อยแหละ เพราะว่าแน่นอนเราไม่ได้มีแค่ตัวเราคนเดียวเนาะ เรายังมีตัวน้อยๆอยู่ มันก็มีความดึงดูดแหละ มันเป็นเสน่ห์คุณผู้ฟัง ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าเราคิดว่าเป็นเสน่ห์ก็ดีนะ เสน่ห์กับคนไม่ได้ก็เสน่ห์กับยุง แต่ว่าทั้งหมดก็ต้องระวังไม่ให้เสน่ห์นั้นดึงดูดเอาตัวที่มีเป็นพาหะของเอ่อ ไข้สารพัดมาลาเรียหรืออะไรเงี้ยก็แค่ปัดปัดไปปัดปัดแล้วก็ติดมุ้งลวดที่บ้านอ่ะคุณผู้ฟังสงสาร แต่ถ้าบางคนเชื่อกฎแห่งกรรมจะมีการบอกว่าที่ยุงกัดเราอ่ะเพราะเราตียุงบ่อยใช่จริงๆเหรอ
ใต้โต๊ะ